อ้าวงอพร้อมนะครับงอพร้อมแล้ว แดงเป็นแดงดำเป็นดำชัดเจนนะครับคู่นี้ หัวต่อหัวต่อหัวได้เสียครับ ลังสาดโกโกวาไฟดำนะครับ สิงห์เหนือไฟแดงนะครับ สิงห์เหนือ สิงห์เหนือขวัญใจเชียงของนะครับจากเชียงของเชียงราย ลังสาดโกโกวาขวัญใจ เจ้าป่า เจ้าป้าน้อยนะครับ ท่าวังทองพะเยานะครับพะเยา พะเยาเจอเชียงไฮ้ ดำที่ไปดำมาข้างดำมาข้าง แดงฟาดมาหัวตรงครับ แดงฟาดมาหัวตรงดำพาไปดำพาไปดำพาไป ดำจี้ไปดำจี้ไป ดำเป็นดำดำเป็นแดงชัดเจนครับคู่นี้ พะเยาปากับเชียงไฮ้ครับ คู่นี้ชิงสองแสนสองนะครับ ดำดันมา ดำดันไป ดำดันไปดำดันไป ดำดันไป แดงเคลียร์ไป แดงคมแดงคมแดงคมแดงดันไปแดงดันไปแดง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 ดันไปดำคมคืนค่ะดำดมคมขึ้นมา ดำเข้าข้างดำคมไว้ดำคมไว้ดำคมไว้ กลับมาหัวตรงครับ ดำคมไว้ ดำกลับคอคมไว้นะครับ แดงดันมา แดงคมไปดำฟาดมาแดงเข้าข้างแดงแดงไอ้ดำจุกไว้ แดงฟาดมา ทางชนใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ กลับมาหัวตรงครับหัวตรง
เอาเบียร์ไหม เดี๋ยวครับพี่
ไม่ไหวพี่เขา
ไม่ไหวแล้วพี่
ภาคไปปัดอะไรด้วย ลังสาดโกโกวานะครับไฟดำ พบกับสิงห์เหนือไฟแดงครับ
ไม่มีเสือใต้เหรอครับ
เสือใต้ยังไม่ขึ้นมา ลำนั้นมา ดำนั้นมา ดำตัวเป็นตัวพานะครับตัวดำเป็นตัวพา ดำเข้าไปดำข้างดำเข้าไปดำเข้าไปดำเข้าไป ดำเข้าไปแดงควานมาดำ ปัดเข้าข้างแดงเข้าไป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 ได้ท้อครับมาได้นะครับมาได้ยังมาได้นะครับ ดำ พาหัวพาตัวดีนะครับ กลับมาหัวตรงหัวตรงดัน ตัวดำพาไปตัวดำพาไป ดำพาไปที่กลางสนามครับ พาไปที่กลางสนามครับ แดงหัวตรงอยู่กลางสนามนะครับ พากันไปเล่นน้ำอยู่ที่แองนะครับฮอนฮอน ดำแดงยกไปแดงยกไปดำกดไว้ดำกดไว้แดงยกแนวแนวข้างแนวข้าง แดงคมไว้แดงคมไว้แดงกดไว้ดำดันไปดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำจุกไปดำจุกไป เหลี่ยมดีนะครับยังดีทั้งคู่แดงโยกไปแดงคมมาแดงคมแดงคมแดงเข้าข้างคอไปคอไปคอไป ยังมาถึงว่าแดงเข้าไปไอ้ดำยกไป ดำเข้าข้างดำจุกไป กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ปลาหัวปลาตัวดีทั้งคู่ครับ
อะไรล้างคอ
ดีพบดีเก่งพบเก่งครับ พาเอ้ยดำจี้ไปเข้าข้างไอ้ดำเข้าข้าง แดงฟาดมาหัวตรงครับ ตันกันเนอร์ตันตันกันอยู่นะครับอย่าหัวเรือนะอย่าหัวเรือนะครับคอข้างทั้งคู่ มีคอข้างทั้งคู่นะครับ ถ้าหัวเรือพะเลิดพะลาดไปนี่ ล่มแน่เลยนะครับ ดำ ดำเป็นตัวพานะครับดำเป็นตัวพา ดำพาไป สำหรับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกนะครับที่สนใจนะครับอุปกรณ์วัวชน ทางเพจอุปกรณ์วัวชนนะครับมีขายทุกชนิดนะครับ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับ ไอ้ดำโคไปดำจี้ไปดำจี้ไปอุ้ยคมไปคมไปคมไป เลี้ยงควานมากลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง โดยเฉพาะเขานะครับ วันนั่นไปจนที่พบพระนะครับ ซื้อไปต่อเองสองกู้นะครับ บ่มีอาการบ่มีอะไรอย่างเลย สภาพสมบูรณ์นะครับ ชนะหัวแพ้หัว แต่เขาบ่บ่พบปัญหานะครับ บ่แตกบ่หัก บ่จัดบ่บิน ใจงานได้ต่อเนื่องครับอึดแกร่งแรงทนทานยาวนาน เวลาจนผ่านไปหกนาทีแล้วครับหกนาที ยังกำหัวกำเขาอยู่ที่กลางบอลครับกลางสนามครับ ราคายังเบียดเบียดกันครับราคายังเบียดเบียดกันนะกูนี่ ดำพาไป ดำพาไป ช่วยสนับสนุนสปอนเซอร์นะครับ แดงโยกไปดำกับควานมาคนตรงไอ้ดำเข้าข้างดำจุกไอ้แดงควานมาคนตรงไอ้แดงนั่นไป ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับสปอนเซอร์เปิ้นอุดหนุนมาแล้ว จ่ายค่าเดินทางครับผมมาแล้วครับ มีจำหน่ายกัน ทุกชนิดทุกอย่างนะครับใครต้องการอย่างติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อทาง TikTok นะครับ TikTok taaooshop นะครับ taaooshop แดงจี้ไป เอ้ยดำดำจี้ไปแดงเข้าข้างแดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง แดงเข้าข้างแดงเข้าข้างแดงพาไปแดงโกมไป แดงพิงไว้ดำจุกไปดำเข้าข้างดำเข้าข้างได้ทอก็ได้ทอก็โอ้ยมันนอนพิงเลยครับไอ้ดำเข้าข้างได้ก่อนจะได้ทอก็จะได้ทอก็ ทอก็จะได้ทอก็ แดงกับพิงไว้นะครับไอ้ดำพอข้างไป อมไว้พาหัวพาตัวดีทั้งคู่ครับ ดูเหลี่ยมไข่จะลูดนะครับดูเหลี่ยมไข่จะลูดนะกูนี่นะ หัวเรือเรือ พเลิศพลาดมาพลาดได้ ล่มทั้งยืนเลยนะครับ แดงนี่ ยังไม่มีอาการนะครับแต่ว่าสังเกตห่างแข็งๆตั้งๆนะครับตัวแดง ครับพี่ ดำแดงยกไปแดงยกไปดำแดงพาไปแดงพาไปแดงพาไป แดงจี้ไป ติดนะครับ ราชนผ่านไปเก้านาทีนะครับเก้านาที สองลองสองลอง ดำพาไปดำเป็นตัวพานะครับดำเป็นตัวพา ดำพาไปดำพาไป ดำพาไป ดำต้นไปคายใกล้ๆรั่วนะครับใกล้ๆรั่ว ไอ้ดำจุกไป ดำจุกไว้ดำผมไว้แดงควานมา หัวตรงครับกลับมาหัวตรง ดำพามาดำพามา ดำตอนมาดำตอนมา เวลาจนผ่านไปสิบเอ็ดนาทีนะครับ พาข้ามไปพาข้ามไป ปากันไปเล่นน้ำนะครับปากันไปเล่นน้ำ วัดกันที่น้ำเลี้ยงวัดกันที่พละกำลังนะครับ ฝีมือ วัดได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ดำพาไปดำพาไป ดำพาไปดำพาไป เจ๊แหงนักนะครับตัวดำ ดำพาไปถึงรั่วก็ถึงรั่วก็ ถึงรั่วก็ ยังนะครับยังนะครับ ดำตอนไปครับดำตอนไป ดำนั่นไป ดำเข้าไปดำเข้าข้างดำจุกไว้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 แดงยกไปแดงเข้าข้าง แดงข้างหัวดีนะครับเวียนมา เข้าข้างได้ครับ กลับมาหัวตรงหัวตรงหัวตรง ยังหัวตรงกันที่กลางสนามนะครับ ยังกำหัวกำเข่ากันอยู่กลางสนามครับ พักหายใจกันสักกำ อีกครับอากาศมันร้อนช่วงนี้ ดำนั้นไป วัดกันไอ้ดำเข้าข้างไอ้ดำเข้าข้างเอ้ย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 ไหนมาได้ไหนมาได้ มาหัวตรงครับมาหัวตรง แย่งกันแล้วครับ แย่งราคากันแล้วครับ เอา พาหัวสูงกันอยู่นะครับ ไอ้ดำทิ่มไป ดำตอนไปดำตอนไป อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับวัวจนอากาศร้อนๆ บวกกับความเหนื่อยล้านะครับ สิบห้านาทีผ่านไปแล้วครับ ถ้าเป็นคนเฮานี่ไปวิ่งกลางแดดนี่ปะเตอ พี่น้องสมาชิกคิดดูจะขนาดไหน นี่งวนนี่มีทั้งบัตรแผลเอ้า นั่นล่ะอันก็ว่าจะได้ อู้บัตันขาดคำนะครับ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวครับดำได้ไม่เดียว นี่นะครับวัวจนครับ โอ้บัตันขาดคำนะครับ วิ่งสุดดำ
ตามตามตาม ตามตามตาม
อ่าดำชนะเลยนะครับดำชนะเลย สิบ